ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะลูกพลับ
ไปตลาดสิ นี่ไงมาที่นี่ก็ได้เนี่ย ถ้าสุกมันจะหวานมาก
แล้วถ้าวันเสาร์ล่ะ
ก็ Sunday ไง
Sunday วันอาทิตย์ด้วยซ้ำ
อ๋อ sorry
Two three ตื้อดึง
ไม่ค่อยมีใครรู้นะเรื่องนี้จะบอก
Exclusive สุดๆเห็นไหมล่ะ พี่เขาบอกว่านั่งนวดน้ำหนักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หนูว่าถึงเลยล่ะค่ะคุณพี่ โอ้โห เราไปเซอร์ไพรส์คุณแม่กันดีกว่าค่ะ ก็ก็เปิดออกมาอาจจะเป็นอะไรที่คุณแม่ไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็นมาก่อน
ว้าว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับฟรีนสโรชานะคะ
สวัสดีค่ะ แม่นันค่ะ
เออ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การค้า centralwOrld นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Herbal Balance นะคะ เนื่องในโอกาสวันแม่วันนี้น้องฟรีนก็เลยพาคุณแม่มาแบบว่าเที่ยวเมาส์มอยจุบจิบ อยากทำอะไรที่สุดวันนี้
แล้วแต่ฟรีนเลยฟรีนพาไปไหนก็ไป
เลิศเลยล่ะ ที่แรกวันนี้เราจะพาคุณแม่มาที่ Herb Spa นะคะ จะพาคุณแม่มานวด relax ผ่อนคลายอะไรใดๆกันหน่อยไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลยแม่พูด
ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องนวดแล้วค่ะ เราห้ามพูดเสียงดังค่ะ เดี๋ยวเราจะรบกวนคนอื่นค่ะไปนวดกันเลยค่ะ พี่เขาบอกว่านั่งนวดน้ำหนักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หนูว่าถึงเลยล่ะค่ะคุณพี่ โอ้โห ไหล่หนูตึงมากอะถือเป็นเรื่องราวดีๆของวันนี้มากๆ การได้ทำอะไรแบบนี้ทุกคนต้องแบบหาเวลามาพักผ่อนอะไรแบบนี้บ้างมันสบายจริงๆอะได้ยินเมื่อกี้ว่าเขามีตัว digital detox ด้วยก็คือแบบเหมาะสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์เยอะๆ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมา detox ร่างกายของเราให้แบบว่า
อืม
relax พักผ่อนแหละ เดี๋ยววันหลังเรามาทำอันนี้กันแต่วันนี้รู้สึกยังไงสบายเลย
ได้ได้ สบายหลับเลยเมื่อกี้
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ๆมีของแบบ
ขอบคุณค่ะ
gift set ใดๆให้ด้วยจาก Herb นะคะ ก็ยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาพักผ่อนนะคะ ชวนคุณแม่มาพักผ่อนกันได้นะคะที่ Herb Spa ค่ะ หลังจากที่เรานวดกันเสร็จแล้วเราก็ต้องหาอะไรสดชื่นสดชื่นกิน คุณแม่ชอบกินผลไม้หรือไม่คะ
ชอบค่ะ
โอเค
น้องฟรีนจะพาไปกินอะไรคะ
วันนี้น้องฟรีนจะพาไปร้าน City Fresh ค่ะ ไม่ไกลจากร้านนวดเท่าไหร่ เดินมาสองก้าวเราก็ถึงกันแล้วค่ะ
อ๋อ
กับ City Fresh นั่นเองนี่คือผลไม้สดแบบสดจริงๆ
แม่
คือสดเป็นล
โอ้โหูสดเป็นลูกๆเลย
กๆ ซึ่งพรีเมียมมากสำหรับผลไม้สดร้านนี้นะคะ
อุ๊ยมีลูกพลับด้วย
ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะลูกพลับ
ไปตลาดสิ นี่ไงมาที่นี่ก็ได้เนี่ย
เราจะได้กินลูกพลับด้วยนะคะ มาที่นี่
ถ้าสุกมันจะหวานมาก
แล้วถ้าวันเสาร์ล่ะ
ก็ Sunday ไง
Sunday วันอาทิตย์ด้วยซ้ำ
อ๋อ sorry
คุณแม่อยากเอาอันไหน
Soft serve สามารถอัพเป็น ดี ไอ วาย ได้ด้วยนะคะ
อ๋อ add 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 อันนี้ได้
อ่า ใช่
อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้หนึ่งอันค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ สตรอเบอรี่อะโวคาโดค่ะ และ Too Young for Chocolate แม่ชิมของหนูอร่อยไหม
อร่อย
จริงๆ อิ่มได้เลยนะเนี่ย อร่อยเนาะ
อืม
Two three ตื้อดึง ทำไมล่ะ แม่ไม่ชอบน้องบ้างเลยเหรอ น้องคนนี้น่ะ
นี่
ก็ชื่อสโรชาเหมือนกันนะคะ
ไง เอาก็นี่เต๋าสโรชา
ก็เป็นศิลปินที่แม่ชอบพอดีเลย ในยุคเออยี่สิบ
ยุคนั้น
แต่ในยุคนี้มีฟรีนสโรชา แต่คุณแม่ไม่เลือก <laughs> ล้อเล่น
ตอนนั้นน่ะเต๋าสโรชาดังมาก แต่แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าพยาบาลค่ะหมออะค่ะ
อืม
เขาบอกว่าคุณแม่จะให้ตั้งชื่ออะไรดีคะ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตั้งให้เองค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็ให้ชื่อสโรชาค่ะ
อ่า
ไม่ค่อยมีใครรู้นะเรื่องนี้จะบอก
Exclusive สุดๆ เห็นไหมล่ะ Let's go เหมือนกันปะคะ ก็แม่สั่งอยู่ประมาณนี้แหละ
แซ่บๆแม่กินได้หมดจริงๆอ่ะ
ก็แซ่บๆ หลักๆที่ฟินชอบกินข้าวแซ่บๆ อาหารแซ่บๆ อะไรเงี้ย ก็มาจากคุณแม่ส่วนหนึ่งที่แบบก็กินอะไรแซ่บๆ ด้วยกัน หนึ่ง สองสามจะเดือง
อ๋ออันนี้ถูก
มันไม่ยากหรอกค่ะ อันเนี้ย ส่วนใหญ่ถ้าแม่จะชวนฟินไปเที่ยวอ่ะ
จะไปวัด
ไปวัดท่าซุงไปวัดท่าซุงลูก
แบบวัดท่าซุง
ไปวัดท่าซุง ไปอีกแล้ว มีที่เดียวค่ะ ไม่ยาก ข้อนี้ไม่ยาก สองสาม
อุ๊ย เหมือนเรากอดกันประจำเนาะเราก็รู้ว่าอันนี้คือการถ่ายทอดความรักที่แบบเออแม่ให้กำลังใจลูกนะวันไหนน้องเหนื่อยอะไรเงี้ยก็จะกอดให้กำลังใจประมาณนี้
อืม เราลองท้องด้วย City Fresh เสร็จแล้วเราก็จะมาหาของขวัญวันแม่กันดีกว่าค่ะ ถ้าแม่ชอบอะไรหอมๆ เราก็แวะกันดีกว่าค่ะ ที่ดีวาน่าค่ะ เราสามารถดมกลิ่นจากตรงนี้ อ๋อ เก๋มาก อู้หอมจัง
อืมหอม
วันนี้น้องฟินก็แอบมีเซอร์ไพรส์คุณแม่นิดหน่อยนะคะ กับเซตวันแม่ที่ทางดีวาน่าเขาจัดเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราไปเซอร์ไพรส์คุณแม่กันดีกว่าค่ะ go go นี่เป็นของขวัญวันแม่จากน้องฟรีน เปิดออกมาอาจจะเป็นอะไรที่คุณแม่ไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็นมาก่อน
ว้าว
<laughs> ตื่นเต้นจริงไหมเนี่ย ไม่ทำอย่างนี้กัน
ว้าวข้างในจะเป็นอะไรนะ
นั่นก็คือน้องฟรีนเอง
ว้า
ว้าว
ว
อ๋อ
ผ้าพันคอ
เป็นเป็นมาแบบในรูปแบบพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ว้าว
ใช่ค่ะ
คุณพี่ อุ้ยเลิศมากครีเอทีฟสุดๆ
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นหินนะคะสามารถตั้งในห้องนอนตู้เสื้อผ้าได้หมดเลย
อ๋อ
ค่ะมันจะมี essential แถมไว้ให้ด้วยในนั้นนะคะตัวนี้จะเป็น perfume oil
กินได้ด้วย
ก็คือง่ายสำหรับการพกพาในชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรคะ เทียนหอม
จะเป็นเทียนค่ะใช่
ก็จุดตอนกลางคืนได้ค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าลูกๆจะมาหาของขวัญให้คุณแม่ก็สามารถจัด box set แบบนี้ได้เลยนะคะ ที่ Divana centralwOrld ก็เริ่มได้เลยตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาเลยค่ะ
อย่าบอกว่าได้อันนี้ฟรีนะคะ
ได้อันนี้ฟรีค่ะ
ใช่
ที่สำคัญคุณแม่จะชอบผ้าพันคอแล้วก็ตัวหอม
เหมือนอันนี้เลย ยุวกาชาด
ๆ ชอบไหมคะคุณ
ขอบคุณขอบคุณนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เราผ่านมาหลายร้านแล้ว สุดท้ายกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ดังนั้นเราพามากินข้าวเย็นกันค่ะ ที่ร้านอันเกิมอันกาค่ะ ก็คือเป็นอาหารเวียดนาม เพราะว่าคุณแม่ชอบกินผักไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ โก้
ขอบคุณค่ะ
ชามะลิร้อนค่ะ ชารากบัวเย็นค่ะ
อาหารมาพร้อมแล้วค่ะ
ว้าว
แนะนำอันแรกก่อน เขาเรียกว่าจาการะวอง
อะไรนะ
จาการะวองเป็นภาษาเวียดนาม
หนูหนูรู้ภาษาไทยไหม
ภาษาไทยคือปลาผัดขมิ้นกับผักชีลาว
ว้าว เก่งมาก
แล้วก็อันนี้เป็นขนมจีนเนื้อวากิวของเวียดนามนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหมูย่างใบชะพลู แล้วก็อันนี้เป็นขนมครกแป้งกุ้ง ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไทยเนาะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงค่ะ โกโก้ไม่เคยกินมาก่อน อร่อยนะ มาแล้วค่ะ ขนมหวานสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อน อืม อืม อร่อย
วีรกรรมของฟินนะคะ ตอนเด็กๆก็เป็นเด็กแสบนิดนึง แต่ก่อนจะอยู่ที่แฟลตนะคะ ที่ใต้ถุนแฟลตจะมีต้นมะยมอยู่ แม่ก็จะไปรูดไม้มะยมมาฟินจะขึ้นบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นอย่างไวค่ะ ถ้าเห็นไม้ไม้มะยมเพราะอะไร
มันเจ็บ
แต่แม่จะขู่อย่างเดียวนะ
แต่คนที่ตีจะเป็นพ่อกับย่า
รูปนี้ถ่ายตั้งแต่น้องฟีนเรียนจบอนุบาลบัณฑิตน้อย ก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูป รูปนี้ รูปนี้ก็ถ่ายตอนที่ไปห้างนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่น เขาก็จะให้ถ่ายรูปฟรี
ก็เลยเป็นเด็กน้อยถือคทา
อะ แล้วเด็กนะถือกระทา อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกไว้ตั้งแต่น้องฟีนตอนเด็กๆนะคะ รูปนี้ที่มีดอกทิวลิปน่าจะถ่ายที่สตูถ้าแม่จำไม่ผิดนะเพราะว่า
ผมไม่ขึ้นเลยเนาะ
เป็นเด็กที่แบบ ผมน้อยมาก แม่จำได้ว่าฟินเดินตั้งแต่สิบเดือนมั้ง
หรอเก่งจัง
เดินได้แล้วอ่ะ เออ รูปนี้จะเป็นรูปตั้งแต่ฟินวันเด็กนะคะ มีกิจกรรมที่โรงเรียน ฟินก็จะเป็นเด็กกล้าแสดงออกอยู่แล้ว ทำกิจกรรมวันเด็กก็คือร้องเพลงเต้น น่าจะเป็นนักร้องนะคะ แม่จำไม่ได้ว่าเพลงอะไรนะ
แนนซี่แนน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 ซี่จำได้ตอนเด็กอะ
อ๋อ
ร้องอยู่เพลงเดียวเลยแล้วย่าก็ตัดชุดให้ย่าก็จะชอบแบบตัดชุดตัดอะไรให้แบบเลิศๆสนุกไหมคะวันนี้รู้สึกยังไง
อย่าเป็นค่ะ สนุกค่ะ มีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันเนาะ ในเรื่องของการทำงานเนาะ หาเงินตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็เรียกว่าเป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็แบ่งเบาภาระครอบครัวนะคะ เรียกได้ว่าฟินไม่ไม่ค่อยทำเรื่องอะไรที่แบบพ่อแม่เดือดร้อนประมาณนี้ค่ะน่ารักเสมอเป็นเด็กีดีค่ะ
อืมเป็นเด็กด อืมก็สำหรับวันแม่ปีนี้ฟินก็อยากให้แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไว้ไปมีความสุขด้วยกันสนุกไปด้วยกันในทุกๆการเติบโตรักนะรักนะกอดกอด